ไปดูแม่ค้าร้านขายเครื่องสมุนไพรนิดนึงครับ อันนี้ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันครับ
อา ค่ะ
ขโมยขโจรเดี๋ยวนี้ไม่เลือกเลยนะครับ ว่าจะต้องเป็นที่เปลี่ยวหรือว่ากลางค่ำกลางคืนครับ ทั้งกลางวันกลางคืนขโมยหมดเลยครับ เนี่ยแหละครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้ายรายนี้ไว้ได้ครับ มาที่ร้านนี้ครับ เป็นแผงขายสมุนไพรไทย แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ หยิบไปหมดเลยครับตรงนี้ฮะ นี่ฮะที่หยิบไปเนี่ยเป็นยาดมยาหม่องเนี่ยแหละครับ เอาไป หมดเลยครับ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
และคลิปนี้เองก็ถูกแชร์ในไลน์กลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดนะครับ แล้วก็ระบุข้อความเลยว่าเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้า หากินก็ลำบาก ยังโดนขโมยอีก โดนมาแล้ว3รอบครับ ใครรู้จักแจ้งด้วยนี่
อืม
เขาโดนมาแล้ว3รอบครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนิดนึงนะฮะ เหตุการณ์นี้ครับเขาเป็นร้านขายสมุนไพรที่วางอยู่ริมถนนเนี่ยครับหน้าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ด้านในเนี่ยแหละครับ แต่ปรากฏว่าเอานี่ขออภัยอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
ค่ะ
ตรงใต้สะพานข้ามสะพานพระราม4เนี่ยนะครับที่จะมาสตูดิโอของเรานี่เลยครับ
อา อาๆนึกออกค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังครับ ขายสมุนไพรหลายขนาดเลย วางร้านอย่างเงี้ยมานานแล้ว แล้วมาเห็นว่าโอ้โหมันโดนขโมยหลายต่อหลายครั้งครับ และคนคนนี้แหละขโมยมาร้านของเขาแล้ว3ครั้งด้วยกัน ทั้งกลางวันก็ขโมย กลางคืนก็ขโมย ไม่สนใจใครเลย ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเคยวางเอาสมุนไพรเนี่ยยาดมยาหม่องเนี่ยถุงใหญ่ ๆ เอาไว้40กว่าขวดวางไว้ตรงนี้แหละ ยกไปทั้งถุงเลยนะครับ คราวนี้มาวางเป็นถุงย่อยๆวางก็ยังมาเอาไปอีกนะครับ ร้านเองก็อยู่ติดริมถนนแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ คนเดินผ่านไปผ่านมาโดยตลอดยังกล้าทำครับ
ครั้งแรกก็คือมันมาจอดมอเตอร์ไซค์หน้าร้านเลยค่ะ
ครับ
ลูกสาวขายแล้วก็มันก็เอาหยิบไปใส่ในรถเลยประมาณ40ขวดได้ค่ะ
อ่า
รวมๆ40ขวดได้ค่ะ
ครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งที่สองมากลางคืนค่ะประมาณ5 ทุ่มค่ะแล้วก็มากรีดที่เราคลุมไว้เต็นท์ผ้าใบคลุมไว้นะคะแล้วก็กรีดเอาไปประมาณ30ขวดได้ค่ะ เป็นยาหม่อง
เนี่ยครับโอ้โหไม่เว้นแต่ละครั้งเลยนะครับอาการก่อเหตุทั้ง3ครั้งคนร้ายก็ได้เป็นยาดมยาหม่องไปนะครับมูลค่าทั้ง3ครั้งรวมๆกันก็ 8,000 กว่าบาทแล้วนะครับทางร้านเขาเลยตัดสินใจนำโพสต์เนี่ยไปทำคลิปเนี่ยไปโพสต์ไว้เพื่อเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ละแวกเดียวกันให้ระวังชายคนนี้เพราะว่าเท่าที่สอบถามจากกลุ่มผู้ค้าขายด้วยกันเนี่ยก็บอกว่ามีหลายร้านนะครับที่โดนขโมยแบบนี้จากฝีมือของชายคนเดียวกันนี้เลยครับ
ค่ะ อืม อืม โอ้
เอ้า
คนเดียวกันนี่
ตำรวจปากเกร็ดครับช่วยกันหน่อยครับตามจับกุมตัวมาหน่อยครับ
ครับ ร้านนี้3 ครั้ง
ค่ะ
ร้านอื่นๆอีกนะคนนี้คนเดียวกันเลยนะฮะ
คนเดียวกัน
กลางวันกลางคืนไม่สนนะฮะ